อย่าพลาดข่าวดีสำหรับสังคมไทยในวันนี้ครับ รัฐบาลได้เดินหน้าสร้างโอกาสการทำงานให้กับคนพิการ พร้อมกับสิทธิประโยชน์ด้านภาษีที่นายจ้างควรจะรู้นะครับ รัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เดินหน้าผลักดันการจ้างงานคนพิการอย่างจริงจังครับ ตามกฎหมายมาตรา 33 34 และ 35 โดยกำหนดให้นายจ้างรับคนพิการในอัตรา 1 ต่อ 100 คน หากเกิน 50 คนต้องจ้างเพิ่มอีก 1 คนครับ พร้อมกันนี้ครับก็ยังมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับนายจ้างที่จ้างคนพิการ โดยสามารถหักรายจ่ายได้ 2 เท่า และถ้าหากจ้างเกิน 60% ของพนักงานทั้งหมด ก็จะสามารถหักได้ถึง 3 เท่าเลยครับ แม้ว่าจะไม่จ้างตรงนะครับนายจ้างก็สามารถที่จะเลือกช่วยเหลือผ่านการจัดพื้นที่ขาย หรือบริการอื่น ๆ ได้ และยังนำค่าใช้จ่ายเหล่านั้นนะครับมาหักภาษีได้เช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือก้าวสำคัญสู่สังคมที่เท่าเทียมและยั่งยืนนั่นเองครับ